สวยๆก่อนลูกทำตัวสวยๆ action บนสูงดีๆลูก
ภาพนิ่งเหรอ
วิดีโอ
ภาพนิ่งด้วยได้ไหม
ถ่ายภาพนิ่งในวิดีโอ
อ๋อได้ใช่ไหม
ได้เลยได้ไป
ได้ แสนรู้แสนรู้ เก่งจัง
เป็นช้างแสนรู้เป็นช้างพูดคุยเข้าใจนะครับผม
น้องชื่ออะไรคะ
ตามก็จะ ครับผม
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องมุกครับ
น้องมุก
ชื่อทางน้องมุกอายุ29 ปีแล้วหันหน้ามาทางนี้ลูกมานี่มา
เป็นเพศ เมีย
เพศเมียนะมาทางนี้มา มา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 นี่มา ทางนี้แล้วมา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  อย่าไปกินต้นไม้เขามามา มามา ถอยถอยเลยถอย ถอยเลยมานี่มา เร็ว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 มา มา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 นี่มาถอยมา มา มา
เอาเข้าไป
มามามา มา มามา เยอะเยอะเยอะ
หันหน้ามาถ่ายรูป หันหน้ามาถ่ายรูปหน่อยฟอร์จูน โอเค
ทางนี้
เยอะไหม มานี่มา
เยอะเยอะเยอะ
มา มา เก็บมา เก็บเยอะเยอะเยอะตัวหมุนมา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 นี่มามานี่ก่อนนะเยอะเยอะมา มามามา
ภาพนิ่งหน่อย
มานี่เร็วมา
ขอหันหน้าหันหน้า
มา มานี่ก่อนมามามานี่เร็ว เดินมาเดินมา หมุนหมุนหมุนถอยหลังหมุน หมุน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  หมุนถอยถอยลูกถอย ถอยเลยถอย ถอยดีๆถอยบนสูง action สวยๆเย็บมันว่าลูกเย็บมันว่า
เดี๋ยว
หมุนมา หมุนมานี่เลยหันหน้ามานี่เร็ว
หนึ่งสอง
บนสูงกันหันบนสูงกัน
เป็นวิดีโอด้วยนะ
หันหน้ามา เดินมา
โอ้โหทำไมน้องเท่จัง
มา มามามาหันหน้ามา นิ่งหยุด หยุดลูกหยุดนิ่ง นี่
มองหัน
ไป
เก่งมากเลย
อันนี้เราก็เลี้ยงแบบว่า ถ้าทำดีทำดีทำ ถูกต้องไม่ทำผิดก็จะให้รางวัลนะผมถ้าทำผิดก็ต้องทำโทษนะครับ ทำผิดก็ต้องตีนะครับผมถ้าเขาดื้อนะครับผม
นี้เราก็กลับไปนู่นใช่ไหมครับ
ครับผมตัดลงที่เริ่ม
ให้รางวัลน้อง
เอื่อยๆเริ่มอืดๆ
ได้รางวัลแล้ว
เยอะเยอะมานี่เร็วแหมอย่าเหยียบ เก็บมา เก็บเลยเก็บเลย แหมเก็บมา เก็บเร็วเก็บดีๆมา เก็บมาเก็บมาเฮ้ยไป เวลาเขาจะไปฟังก็อย่างนี้เรา ก็จะ แต่ดื้อไหมถ้าไม่ดื้อจะบอกไม่ค่อยฟังครับ เวลาเขาจะไปฟังเวลาเขาฟังก็ทำตามนะพูดอะไรเขาก็ทำตามหมด
ขนาดนี้ข้างบนนั่นก็ยังบอกไม่ฟังเลย <laughs>
นั่งเป็นควานช้างไหม นั่งเป็นควานช้างไหม
กลัวตก
จะมีเชือกล็อก ล็อกเท้าให้ไว้ให้นะครับผม
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
จะได้มั่นใจเพื่อความ
ฟอร์จูน ป๊าป๊าถ่ายรูปหนึ่งสอง
มั่นใจนะครับผมจะได้ไม่ตกนะครับผมเมื่อ
โอเค
ที่แล้วก็